วันนี้นะคะทุกคนเราจะมาแต่งหน้าไปเมาไปกันอีกแล้วนะคะ และเรื่องที่เราจะมาเมาในวันนี้นั่นก็คือฉันได้รับ PIN YouTube มาแล้วนะจ๊ะทุกคน แต่กว่า PIN นี้จะมาถึงมือฉันนั้น นางได้ผ่านเรื่องราวมาอย่างโชกโชน เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะแต่งหน้าไปเมาไปนะคะ แต่ก่อนอื่นก็จะต้องขอเกริ่นก่อนว่า กว่าที่เราจะผ่านกฎ YouTube นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย เราใช้ระยะเวลาเท่าไหร่นะคะ กว่าที่เราจะผ่านนะคะ จริงๆอ่ะเราอะทำ YouTube อีกช่องหนึ่งใช่ไหมคะ แต่ว่าตั้งแต่ที่เราอะย้ายมาเยอรมันนะคะ ปี 2017 เราทำ YouTube อีกช่องหนึ่งชื่อช่องว่า Mayer Family แต่ทีเนี้ยก็ทำไปทำไป ด้วยความที่ช่วงนั้นนะตอนเราอยู่เยอรมันใช่ไหมคะ เราก็ทำงานหนักมาก เราไม่ได้มีเวลาไปเที่ยวไหนไปทำคลิปไปอะไรเลย การถ่ายคลิปของเราก็คือแบบถ่ายคลิปประจำวันนะคะ ในแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง คนดูมันก็ไม่เยอะ ผู้ติดตามมันก็ไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ย ก็เลย ทำมาตั้งแต่ตอนนั้นใช่ไหมคะ จนถึง ประมาณปี 2020 2021 นะคะ มัน ผู้ติดตามมันอยู่ที่ประมาณ 300 กว่าคนนะคะ จนตอนนี้ก็ผู้ติดตามก็ยังอยู่ที่ 300 กว่าคนแบบรักไม่ยอมเปลี่ยนแปลงกันเลยทีเดียว และทีนี้เนี่ยพอเราย้ายบ้านมาอยู่ที่ออสเตรีย เราก็เลย ตั้งใจว่าเราจะทำงานน้อยลงและเราก็จะ เที่ยวมากขึ้นนะคะ เราก็เลยทำช่อง YouTube อีกช่องหนึ่งขึ้นมาก็คือช่องนี้ช่อง Matamnatt นั่นเองนะคะ ก็ทำมาตั้งแต่ปลายปี 2021 ผู้ติดตามตอนนั้นเนี่ยก่อนที่ มันจะผ่านกฎผู้ติดตาม มันมีอยู่ประมาณ 600 คนนะคะ ก็ทำยังไงมันก็ไม่ขึ้น ยอดวิวมันก็ไม่ได้แบบดี ไม่ได้แบบสวยงามอะไรอย่างเงี้ย ขอนอกเรื่องนิดนึง ใช้แปรงลงรองพื้นอะมันเนียนกว่าการใช้ พัฟตบอีกว่ะ เฮ้ย ฉันเพิ่งรู้นี่คือ เพิ่งเข้าสู่วงการเมคอัพไง เฮ้ย นี่เปิดโลกมากเลยนะ เราเข้าใจมาตลอดเลยว่า การใช้พัฟเนี่ยคือดีที่สุดเลยเงี้ย เฮ้ย แต่พอได้ใช้แปรงปุ๊บ เฮ้ยแกมันดี อ่ะ มาต่อ แล้วผู้ติดตามเราอ่ะ ก็มีอยู่ 600 คนนะคะ ยอดวิวก็แบบไม่ถึงเป้าสักทีอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไปเที่ยวไปนู่นไปนั่นไปนี่ เรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งวันหนึ่งเมื่อปลายปี 2022 เราได้มีโอกาสไปดู คอนเสิร์ต Blackpink ที่อัมสเตอร์ดัม ซึ่งตอนนั้นเนี่ยที่ฉันไปคอนเสิร์ตของ Blackpink ที่อัมสเตอร์ดัมเนี่ยก็เป็นรอบสุดท้ายของ World Tour ที่ยุโรปนะทุกคน และเราก็ไปใช่ไหม ตอนนั้นเนี่ยผู้ติดตามของเราอ่ะก็ยังอยู่ที่ 600 แล้วก็ยอดวิวตอนนั้นน่ะ ประมาณ 2,000 ชั่วโมงมั้งมันไม่ได้เยอะเลย แล้วมันก็เป็นโอกาสที่ยากมากที่เราจะแบบว่า ไปให้ถึงผ่านกฏ YouTube อะไรอย่างเงี้ย ทีนี้เว้ยเราก็ไปด้วยความที่เราอ่ะตั้งใจเราทำคลิปเที่ยวนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วใช่ไหมเราก็เลยแบบทำคลิปในคอนเสิร์ต ของ Blackpink แล้ววันนั้นอะที่เราไปมันก็เป็นรอบสุดท้าย แล้วทีนี้มันก็ตรงกับช่วงคริสต์มาสพอดีเว้ยทุกคน แล้วทีนี้น้องๆ Blackpink เขาก็ร้องเพลง Last Christmas ในคอนซึ่งมันแบบมันเกินความคาดหวังของทุกคนไปมากๆเลย เพราะว่าคอนอื่นๆอ่ะมันแบบไม่ได้ special ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้คือเป็นคริสต์มาสแล้วแบบน้องก็ทำอย่างนี้ให้เว้ย เราก็เลยถ่ายวิดีโอเพลงเนี้ย ระยะเวลาประมาณ 2 นาทีใช่ไหมแล้วก็โพสต์ลงไปใน YouTube พอเรากลับจากคอนปุ๊บเราก็โพสต์เลยนะคะ ก็โพสต์คืนนั้นเลย ด้วยความที่คอนมันเลิกดึกแล้วอะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบไม่ได้แบบสนใจ ว่าจะได้ยอดวิวเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่เพราะมันเหนื่อยมากแล้วมันก็หลับ ตื่นเช้ามาอีกทีค่ะแก ผู้ติดตามเราเพิ่มมา 200 กว่าคนเว้ย แก เพราะคลิปนั้นคลิปเดียวเว้ยผู้ติดตามเพิ่มมา 200 กว่าคนแล้วก็ยอดวิวในคลิปนั้นน่ะ ประมาณตอนนั้นน่าจะ 20,000 กว่าวิว แต่ว่ามันเป็นแบบวิดีโอ สั้นๆประมาณ 2 นาทีแค่นั้นเองค่ะ แต่ว่าแค่นี้เนี่ยด้วยความที่คนดู 20,000 อ่ะ มันก็ทำให้แบบ ยอดดูยอดชั่วโมงมันก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นใช่ไหมแล้วก็ ยอดผู้ ติดตามอ่ะจาก 600 กว่า แล้วมันก็เพิ่มขึ้นมาอีก 200 กว่า แกมันก็เกือบพันแล้วว่า เราก็ตื่นเต้นมากแล้วเฮ้ยไม่คิดไม่ฝันนี่หรอคลิปเปลี่ยนชีวิตที่เขาบอกกันอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันคือคลิปเปลี่ยนชีวิตจริงๆแบบบางคนอ่ะแบบ อาจจะแบบว่าเฮ้ยเมื่อไหร่แบบจะได้ผู้ติดตามจะได้ยอดวิว ทุกคนเราจะบอกว่ามันจะมีคลิปเปลี่ยนชีวิตเว้ยคือเราไม่รู้หรอกว่าคลิปไหนมันจะปังคลิปไหนมันจะอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็ลงไปก่อนแล้วเราก็ไม่ได้คาดหวังด้วยนะว่า ไอ้คลิป Blackpink อ่ะมันจะปังขนาดนี้นะคะเราก็ตื่นเต้นมากและทีเนี้ยพอหลังจากกลับมาจากคอนเสิร์ตแล้วใช่ไหมคะคนก็ยังเข้ามาดูวิดีโอเนี้ยเรื่อยๆเรื่อยๆจากเริ่มแรกที่มันแค่ 20,000 วิวอะตอนนี้แกผ่านมา1 ปีกว่า ยอดวิวไปอยู่ที่ 200,000 200,000 คลิปนี้คลิปเดียวเว้ยทำให้ฉันผ่านกฎ ยอดวิวไปอยู่ที่ 200,000 แล้วก็ผู้ติดตามอ่ะก็เพิ่มเลย วันละ10คนวันละ5คน10คนมาจากคลิปนี้แล้วก็ พอช่วงคริสต์มาสอ่ะด้วยความที่มันเป็นเพลงคริสต์มาสใช่ไหมคะพอช่วงคริสต์มาสอ่ะ ยอดวิวมันมากขึ้นมันเพิ่มมากขึ้นคริสต์มาสปีที่แล้วอ่ะผู้ติดตามมาจากคลิปเนี้ย เป็นร้อยเธอแค่เพลงนี้เพลงเดียวฉันก็แบบ ดีใจมากอ่ะเนี่ยแหละเหตุผลที่ฉันผ่านกฎ YouTube ทุกคนอ่ะ มาต่อกันนะคะ และพอผ่านกฎ YouTube มันก็ต้อง ทำเงินให้ได้ประมาณ10เหรียญเราถึงจะ มีสิทธิ์ในการขอพิน YouTube ใช่ไหม เราก็ทำมาเรื่อยๆอ่ะและหลังจากคลิปเปลี่ยนชีวิตเราคลิปนั้นเราก็ไม่มีคลิปไหนที่ปังอีกเลยนะคะ แต่ว่าด้วยความคลิปนั้นน่ะทุกคนมันก็ยังบอกว่า ทำให้มีเงินเข้ามาวันละเล็กวันละน้อยวันละ1เหรียญอะไรอย่างเงี้ย บวกกับเราทำคลิป short ด้วยคลิป short เนี่ยมันก็จะ มีคนดูเยอะนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ได้ครบ10เหรียญ แล้วทีนี้ ฉันก็ได้โอกาสขอ PIN เมื่ออาทิตย์ที่แล้วทุกคนฉันก็ได้ขอ PIN ไปซึ่ง เราอ่ะก็ไม่ได้คาดหวังว่า เราจะได้รับ PIN อย่างรวดเร็วเพราะว่าดูจากใน ช่อง YouTube หลายๆช่องเนี่ย เขารอ PIN กันแบบเป็นเดือนน่ะ เขารอ PIN กันเป็นเดือนมากเลยเราก็เลยแบบเราก็น่าจะ ใช้เวลา ระยะเวลาในการรอประมาณนั้นนั่นแหละ ก็ไม่ได้คาดหวังอะไร เมื่อเช้านี้ฉันก็ไปซูเปอร์มาร์เก็ตและด้วยความที่ บ้านที่เราอยู่ตอนนี้ค่ะคือมันเป็นอพาร์ตเมนต์ใช่ไหมทุกคนก็น่าจะจินตนาการอพาร์ตเมนต์ออกว่ามันเป็นยังไง เวลาตู้จดหมายเนี่ยมันก็จะเป็นตู้จดหมายที่แบบว่าเรียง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 กันอย่างนี้ใช่ไหมและกุญแจตู้จดหมายบ้านฉันมีอันเดียวและผัวฉันเป็นคนถือกุญแจตู้จดหมาย และนางก็จะเป็นคน ที่เปิดตู้จดหมายแล้วก็เวลามีจดหมายมาถึงคนในบ้านนางก็จะเป็นคนถือขึ้นมาให้และทีนี้เมื่อเช้าฉันก็ไปซูเปอร์มาร์เก็ตกลับมา ลืมบอกตู้จดหมายที่บ้านฉันเนี่ย มันก็จะมีแบบพวกคนที่แจกใบปลิวอะไรอย่างเงี้ยเธอก็บางทีอ่ะมันก็จะมีคนที่เอาพวกใบปลิวโฆษณาแบบจากซูเปอร์มาร์เก็ตห้างร้านต่างๆอ่ะมาหยอดเอาไว้ในตู้จดหมายใช่ไหมแล้วทีเนี้ยข้างๆตู้จดหมายอ่ะมันก็จะมีตะกร้าเอาไว้ให้คนน่ะ เอาพวกโฆษณาที่ได้รับอ่ะโยนทิ้งลงไป ในตะกร้าอันนั้นแล้วก็ อาทิตย์ละประมาณ2วันมันก็จะมีคนที่ทำความสะอาดตึกอ่ะเขาก็จะเอาขยะตรงเนี้ยไปทิ้งเว้ย และเมื่อเช้าฉันไปซูเปอร์มาร์เก็ตฉันไปเหลือบมองอีตะกร้าอันนั้นและฉันก็เห็น น้องเขากองอยู่บนตะกร้าใบนั้น แวบแรกที่ฉันเห็นคือฉันแบบ ทำไม มันคุ้นๆเข้าใจไหม ฉันแบบทำไมมันคุ้นๆ Google AdSense เหมือนสิ่งที่ฉันกำลังรออยู่อะไรอย่างเงี้ยตอนแรกในใจก็คิดว่า หรือจะเป็นเพื่อนบ้านที่อยู่ในตึกเขาก็ทำ YouTube เหมือนกันแล้วเขาก็ได้รับพินแล้วอะไรอย่างนี้ แต่เขาก็ไม่ควรทิ้งไหมอะไรอย่างเงี้ยฉันก็คิดแต่เขาก็ไม่ควรทิ้งไหมวะฉันก็เลยหยิบขึ้นมาดูชื่อ เธอมันเป็นชื่อฉัน สิ่งแรกที่ฉันทำคือ ฉันหันไปมองหน้าผัวฉันแล้วฉันก็ถามว่า มึงเป็นคนทิ้งใช่ไหม นางก็บอกว่า ใช่ทำไม มึงกล้าถามว่าทำไม มึงรู้ไหมอันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากนะเว้ยกูต้องมีอะไรอย่างเงี้ยถ้ากูไม่มีเนี่ยคือกูขอใหม่กูมีสิทธิ์ขอใหม่ได้แค่ประมาณ3ครั้งนะเข้าใจไหม แล้วนางก็แบบ นางไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย ฉันก็เลยบอกว่า มึงไม่รู้มึงเห็นชื่อกูอ่ะมึงก็ควรถามก่อนไหมอะไรอย่างงี้ แบบไม่ใช่ว่ามึงจะแบบเอาของกูไปทิ้งโดยพลการอะไรอย่างเงี้ย แกตอนนั้นเลือดขึ้นหน้ามากเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าฉันก็ไม่รู้ว่าถ้าฉันไม่มองเห็นน่ะ ถ้าฉันไม่สังเกตเห็นหรือว่า บางคนเขาเอาแบบกระดาษขยะกระดาษโฆษณาอื่นๆทับลงไปแล้วแล้วฉันก็ไม่รู้เลยเว้ยว่ามันถูกทิ้งลงไปแล้วเพราะฉันเข้าใจมาตลอดว่าฉันยังไม่ได้รับมันยังมาไม่ถึง และสิ่งที่ฉันก็เข้าใจมาตลอดอีกเช่นเดียวกันนั่นก็คือผัวฉันต้องรู้ว่าฉันกำลังรอสิ่งสิ่งนี้อยู่เธอเข้าใจใช่ไหม แต่สรุปมันไม่รู้ ว่านี่คือสิ่งที่ฉันรออยู่ ฉันก็เลยบอกนางว่า วันหลัง อะไรก็ตามที่มีชื่อกูเก็บมาถามกูก่อนว่ากูใช้ไหม อันนี้ก็คือ ถือเป็นแต้มบุญที่ยังเหลืออยู่ ในปีนี้นะคะได้ใช้แต้มบุญนี้ไปหมดแล้วกับการ น้องไม่ถูกเอาไปทิ้ง นี่นะทุกคนเรื่องทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะคะ เกือบไปแล้วนิดเดียวถ้าดิฉันไม่ไปเหลือบเห็นก่อนก็คือ น้องไปแล้วน้องไปอยู่ในขยะกระดาษเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวขอปัดคาร่าแป๊บหนึ่งปัดคาร่าอะไรล่ะปัดมาสคาร่าแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนและนี่นะคะก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดนะคะที่เกิดขึ้นคือแบบว่า1วันพันเหตุการณ์มากๆนะคะ และสุดท้ายท้ายสุดนี้ก็อยากจะ ขอเป็นกำลังใจนะคะให้ทุกคนที่กำลังแบบว่าทำช่อง YouTube ของตัวเองอยู่นะก็อย่าเพิ่งท้อนะคะทุกคนขนาดเราเองอะทำคลิปแบบ คลิปโง่ๆเลยอะใช้กล้องโทรศัพท์ตัวเดียวอย่างเงี้ย ไปเที่ยวก็ถ่ายคลิปคนเดียวแบบไม่มีทีมงานไม่มีอะไร ตัดต่อก็ทำคนเดียวนะคะ วันหนึ่งอ่ะมันยังมีคลิปปังๆเกิดขึ้นมาได้เลยใช่ไหมคะทุกคนเพราะฉะนั้นแล้ว ทุกคนอย่าท้อนะวันหนึ่ง เราจะมีคลิปปังๆเช่นเดียวกันค่ะ ถ้าเราทำได้ทุกคนก็ ทำได้ค่ะจริงๆเป็นกำลังใจให้แรงๆนะคะ โอเคค่ะทุกคนและนี่นะคะก็เป็น finish look นะคะของวันนี้นะคะและใครที่ชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้คลิป1วันพันเรื่องราวก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ค่ะและเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอหน้านะคะไปละค่ะ